ก็อยู่ร่องน้ำน้ำเงินใส่เสื้อสีขวาไปด้วยไฟแรงจากแสงกันมาแต่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงใส่เสื้อสีแดงในน้ำเทประกาศสิพิชิตสายชนเรือที่ยาวชื่อที่สุดในประเทศไทย
ว่าแล้วเรือดีบอกว่าตามเรียบร้อยไปการล่องน้ำแดงในน้ำประเทศประกาศที่พิชิตสายยนบอกว่าอะไรบอกไม่มีอะไรกันยี่อะไรตีเปิดได้ยังตีเปิดได้เพราะว่าเวลาเพชรหวยหาบอกว่าหนีระเบิดเติมหนีระเบิดเติมหนีตกของระเบิดตีตกเตียงว่าแล้วกับการตีตกได้จับแสงจับแสงจับแสงได้หรือไม่ได้
แสงได้ประมาณ60 เมตรสุดท้ายเอาไว้เทประกาศที่มีสายยนต์จะหมดไปหมดเทไปหาเอาลุยไปบูไปหาหมดไม่กี่เอาแต่ที่เอาไว้เทประกาศที่มีสายยนต์หมดไม่กี่แต่ยิ่งว่าแต่ตามทำไม่ทัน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 
ลอยทันหรือไม่ทัน
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินที่เรือที่ร่องน้ำน้ำเงินครับ เพชรชฆาตเวหาชนะครับเที่ยวนี้
ไปใส่กันจะพิกัดกันมาเต็มลำน้ำนหน้าวัดปฏิบัติท่านบอกว่าเรือดีมีกันแล้วก็เท ประกาศที่ทำได้จะหนีทำได้จะหนีจะหนีรอดปลอดภัยจะหนีรอดปลอดภัยเมื่อในน้ำบอกว่าในน้ำไม่ไปหาบอก ต่อไปจะแสงได้หรือไม่ได้
แสงได้ไม่ได้จะแสงได้ไม่ได้เอาไว้เทมาว่าเอาหมดไม่กี่แสงยิ่งมาตอนนี้เทประกาศที่มีสายชนวัดมีทีกันยังเอาวัดนี้ก็มาอัดวัดจะที่ถูทั่วไปจะเข้าไปจะเข้าไปหาหมดไม่กี่แต่ยิ่งมาทำไม่ทันทำไม่ทันไม่สนใจเลยเว้ยเอาเทดูเอาเอาเอาทำไม่ทัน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 ไม่ทันทำไม่ทันโอ้ เส้นชัย โอ้โห ทันหรือไม่ทัน น่าคิดน่าคิด แม่ตั้ม จะอัดกับชาละวัน
จ้า
ชาละวันก็จะต้องอัดเที่ยวสองได้หรือไม่
จะทำให้ผู้จัดการตกกระจายล้วงกล่องล้วงฉลากไหมหนอในเที่ยวนี้
แต่ด้วยหัวใจพ่อกำนันบุญมีบอกไว้ชัดเจนว่าถ้าสมมติเที่ยวนี้อัดฉีดไปหนึ่งกำปั้นใหญ่
เต็มเต็มหมัด
ครับ สายน้ำ แห่งนี้ ซึ่งเป็น ลำน้ำน่าน ค่อนข้างที่จะน้ำค่อนข้างแรง แต่กรรมการก็พยายามทำหน้าที่ ที่จะปล่อยให้ดีที่สุด ให้เกิดปัญหาน้อยที่สุด ชาละวันสิงห์ลีโอ3ครับ
แม่ป้อม
จากจังหวัดพิจิตร โดยมีพ่อกำนันบุญมีแก้วกำพลและมีบุตรชายเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นิ่งแล้ว
ล่องน้ำเงินไม่ใช่ใครที่ไหนแม่ป้อมจากจังหวัดน่าน ดูสิว่าจะใช้ความสดบดความเก่าหรือความเก่าจะเขย่าความสดให้หดเหี่ยวไปตามประเพณี
ถ้าลูกเก๋าแน่นอนครับชาละวันจากพิจิตร
แน่นอน
ถ้าความสดครับแน่นอนจากจังหวัดน่านแม่ป้อม สามเหรียญทองเยาวชนแห่งชาติมะขามหวานเกมจากหนองนาลี
เปรียบเทียบกับสิงห์ดำกับนฤนาถนะครับคู่นี้
โอ้โห
เอาแล้วคู่เอกมาอาทิตย์ที่แล้ว
ความเก๋าก็ได้ไม่ได้แน่นอน
ใช่ ถ้าความสดต้องสิงห์ดำครับก็คือร่องน้ำน้ำเงินในน้ำของเรือแม่ป้อม
เอาเลยเว้ยคงโบกสะบัดจากแม่ป้อมล่องหนาน้ำเงิน
ใช่ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะกระทะก่อนใบแรกครับ
เก๋ากับสดครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะเป็นยังไงครับในเมื่อทั้งคู่นั้นใช้ ไหวใช้พริบ ดูที่ว่าชิงไหวชิงพริบออก มาแล้
ว้าวแล้วร่องน้ำแดงภายแรงจะแทงขึ้นมามีคำนว่าชาลวันสิงห์โลสายร่องน้ำแดงแต่เจอเรือแม่ป้อมบอกว่าออกมาที่หนึ่งไม้ร่องน้ำน้ำเงินมีคำนว่าแม่ป้อมภายแรงจะไปหนีจะหนีรอดปลอดภัยไม่นอนในเมื่อคุยกับคู่นี้อันตรายเลยเว้ยถ้าเป็นมวยกันระหว่างนั้นหรือล่างกับสิงห์ดำแต่ถ้าเป็นเรือยาวในยุคนี้ก็ต้องเป็นเรือที่มีคำนว่าช้าระหว่างสิงห์โลสายร่องน้ำแดงภายบนภายเบนกับเรือที่ไม่ธรรมดาแม่ป้อมแม่ป้อมแม่ป้อมหายตัวป้อมแล้วเว้ย
ว
แล้วชาละวันที่มันยังตีออกไม่เขาแล้วเปิดไปไปไม่แรงแรงตู้ต่างก็เลยซัดกันมาบอกว่าลืมตายแล้วบอกแม่มาทำไมใส่กันแล้วมีการทันกันมาเต็มลำน้ำละบอกว่านาวัดบอกว่านาวัดพัตีบอกว่าแล้วเจอบอกแล้วลองน้ำน้ำเงินลองน้ำเงินบอกแม่บอกแม่บอกไปแรงแรงที่นี่แล้วปลอดภัยเมื่อชาละวันก่อนได้ก่อนได้จะแซงได้หรือไม่ได้
ก่อนจะแซงได้เลย110 เมตรสุดท้ายเอาไว้แม่ป้อมหมดพิธีแรงทางนี้เท่านั้นชาละวันจะเอาเทพาทางได้มาจากคนจากคนจากใครจากคนจากใครจากคน
เอาแล้วเว้ยร่องน้ำแดงภายแรงจะแซงมาแม่ป้อมภายแรงจะแซง
แม่ป้อมไอโอแม่ป้อมไอโอแม่ป้อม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 
แม่ป้อมเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวนี้
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไป
น้ำแดงที่2ราศีเจอกับสายน้ำจากที่มาพรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินไผ่บทไผ่เบ็ดกับมาเที่ยวแรกจากที่มาพรเล่นเอา12ราศีหงายท้องหงายไส้ไปแล้วแต่เที่ยวนี้12ราศีจะมีตัวช่วยไม่นอนในเมื่อต่างคนต่างบอกว่าอยากจะดูเหมือนเที่ยวเมื่อกี
เที่ยว้เมื่อกี้นี้คือว่าหนังม้วนแรกจะทำได้หนังดีไปหน่อยแต่ถ้าหนังม้วนสองอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเนื่องจากวัวเคยขาม้าเคยขี่หมูเคยเห็นตัวหัวเคยเห็นตัวไก่เอาไว้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างอ่านต่างคนต่างวัดเทพ12ราศีเทพ12ราศีก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าหมดปี้ตีแรงแซงจะตามเจ้าแม่จันทิมาพรทันหรือไม่ทั
หรือไม่ทันมาดูที่ว่าเท12ราศีมาขวายสไตล์เดิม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 ว่าจันทร์ที่มาผลบอกว่าเที่ยวแรกชนะไปแล้วเที่ยวนี้แจ๋วนั่งแล้วเว้ยจะขวายในสไตล์เดิมเดิมเดิมไอ้ปุ้ยเคาะแล้วไอ้ปุ้ยเคาะแล้วแจ๋วไม่เปิดไปลูก12ราศีจะทันไหมแจ๋วเปิดทันไอ้ปุ้ยเคาะหัวแล้ว
น
ว่าแล้วศักดิ์ศรีแชมป์ด้วยคาถามาประมาณ48 ชั่วโมงจะต่อไปได้หรือไม่ในเมื่อแม่จันที่มาพรไปเที่ยวเทพ12ราศีพุ่งพรวด เข้า
เส้นชัยครับกรรมการไม่รอช้าครับเป็นคำตอบสุดท้ายให้ร่องน้ำน้ำเงินครับไม่เจ้าแม่จันทิมาพรครับชนะ2เที่ยวไปรอชิงชนะเลิศครับระหว่างผลชาละวันกับแม่ป้อมในเที่ยวที่3ครับใครชนะใครหลุดเข้าไปครับจะไปเจอกับเจ้าแม่จันทิมาพร
ชัยแล้ว
ถ้าใครพลาดลงมาครับจะไปเจอกับเทพ12ราศี ระหว่างร่องน้ำแดงครับเรือดีเทพ12ขออภัยฮะเรือที่มีคำนำหน้าว่าแม่ป้อมจากจังหวัดน่าน
ถ้าใครชนะก็บอกว่าจันที่มาพอแล้วไงไอ้โต้ไม่หลอตัดแล้ว
ใช่
เจอกันมัดรอบที่3แล้ว
แต่เรือของท่านกำนันบุญมีบอกว่าเที่ยวนี้ยิ่งกว่าชัยยามิชัยครับไม่ธรรมดาครับถ้าทำได้เอาไปกำปั้นครึ่งครับ 15,000 บาท
15,000 บาท
แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ ก็เหมือนเก่า
เรือทั้งสองลำ กอดต้นทุนอีกแล้ว
อีกแล้ว
หัวใจผู้ชมผู้เชียร์เรือทั้งสองลำเต้นตุบตุบตุบแล้ว
เอารวยคู่นี้ แดงแม่ป้อมจังหวัดน่าน
น้ำเงินครับรัวจริงชัดเจนจากจังหวัดพิจิตรครับในนามของชาละวันสิงห์โล3ครับพี่น้อง
ดูที่ว่าชาละวันรำนี้ขออภัยใช้คำว่าตัวนี้จะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรได้มีโอกาสยิ้มแก้มปริไม่หนอในเที่ยวนี้
และต้องมาเจอกับเรือดีเรือดังครับในนามของจังหวัดออกมา
ออกมาแล้วพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมที่เกียรติข้าเวลาช้าเกินไปในเมื่อกรรมการสะบัดธงลงน้ำแต่ว่าเปิดแต่ไล่มันหนักกันยาวทีเดียวร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีมีคันว่าแม่ป้อมอยู่ร่องน้ำแดงจังหวัดน่านไทยบนกับเรือในน้ำของเรือท่านกำนันบุญมีแก้วกำพลนายกนิมิแก้วกำพลหรือว่าตำบลไผ่ขวาอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรมีคันว่าชาระวันลูกพ่อชาละวันสามลูกพ่อไล่วีตีแรงกันแสงจี้ตีแรงกันแสงจี้ความเก๋าจากยาวความสดรู้ความสดจะหมดความเก๋าเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นใคร
ว่าแล้วชาละวันบอกว่าหลังเต็มหลังไม่มาหลังวันหลังวันหลังวันหลังไปแล้วแต่ไม่ได้รับมาไปหลังคนสักจะมาทำมันอยู่ใจแต่ไม่บอกว่าแล้วแม่บอกแต่ว่าตามเรียบเรียวไม่ทำแล้วไม่ได้พาอยู่ไม่ได้เลยล่ะว่าใจว่าใจไม่ไปไม่ได้ลงมาเด้ลงมาเด้ลงมาเด้
แล้วแม่ป้อมเอาดูด้วยจะดีแรงตลอดตั้งสั่งไม่ตอนนี้ขนาดนี้โอ้สามไม่ยอมไม่ยอมไม่พอเลยกันต่างคนต่างไปต่างคนต่างคนต่างวัดเอาของแม่บุญมียกมาของแม่บุญมีบอกให้มันหา
ไม่รอช้ากรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงน้ำเงินให้แก่ชาละวันสิงห์โล3แล้วนักกระทบพายเรือมารับกำปั้นครึ่งที่ท่านกำนันบุญมีจุดประพิธีครับท่าน
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วก็บอกว่ากรรมการบีบแต่ไม่มันออกมาจริงต้องไม่ได้ลองชมไม่ต้องรู้ไม่ใช่โม้จะโม้สมรักกับทีมเป็นการจะบอกว่าชิงลำดับสามคนดูว่าหวังที่ต้องล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพอแดงจะได้รับความมาเจอกับเทพ12ราศีไล่หมดไม่มีแรงกันยี่ไหลตีระเบิดจากคนละชั้นกันมาพ่อแม่ให้มันไหลใส่กันเต็มพิกัดหันกันมาเต็มรับน้ำนาวัดพระใหญ่บอกว่าเรือดีมีคำหน้าหวังที่ต้องบอกว่าไหวแรงจับแสงจับแสงจับแสงได้หรือไม่ได้
ไม่ได้จัดแสงไม่ได้ไม่ได้อุ้ยลองน้ำแดงในน้ำสิงห์วังอีทกสิงห์วังอีทกกดปี้ตีแรงแสงหนีน้ำออกมาก่อนเอาลูกตอนนี้เทปากกาสิวินิจฉัยคนแต่ตีลำตามจังหวะในการโอ้หัวเรือลงเสมอ เสมอกันแล้ว200 เมตรสุดท้ายเลยเว้ย
2 เมตรสุดท้ายเรามาดูที่ว่าสิงห์วังอีทกสิงห์วังอีทกวันนี้ว่าเมื่อชาได้ดีจะพายแรงแสงดีอยู่แต่เทพปากกาติดพิจิตสายตนจากตาหลงกอดคอได้แล้วกอดคอไปตลอดรอดฝั่งด้วยมาดูกันที่ว่า50 เมตรสุดท้ายเรือทั้งคู่ยังกอดคอจูจีจูดีกันอยู่เลย
เอาแล้วบอกว่าอีก80 เมตรสุดท้ายจากคนละไปจากคนละต้นจากคนละบนฟ้าลงมาได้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 ที่มันต้องไปแล้วจะจี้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 เรื่องเข้าเส้น
เส้นชัย
ชัย
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้เรือที่อยู่ในร่องน้ำน้ำเงิน เทพประกาศติดพิชิตสายชนเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวแรก